โอ้เป็นกำลังใจจะหล่นไหม เป็นกำลังใจให้กับ สองท่านนี้นะคะ เอาเครื่องเรือลง ไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายนะคะอยู่กับน้ำนะคะ เป็นกำลังใจใส่ได้ไหม เรือก็พลิกไปพลิกมา สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาดูขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เรือลำนี้หัวเรือลากไม้เรือไม้ชื่อยอดชัยเจริญทรัพย์นะคะท่านผู้ชม แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ วิวสวยมากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาลากอะไรมาโอ้ สวยงามมาก เจ้าหน้าที่ประจำเรือก็ทำความสะอาดเรือไปด้วยนะคะ โอ้ยวันนี้ได้ถ่ายเรืออย่างใกล้ชิดท่านผู้ชมใกล้มาก ใกล้มากๆเลยนะต้องเห็นเรือใกล้ ลักษณะไม่ได้ซูมนะคะประมาณนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ประจำเรือก็ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็คุมประเต็นมา สักหน่อยนะคะโอ้มีการเอาเครื่อง โอ้เป็นกำลังใจจะหล่นไหม เป็นกำลังใจให้กับ สองท่านนี้นะคะ เอาเครื่องเรือลง ไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายนะคะอยู่กับน้ำนะคะ เป็นกำลังใจใส่ได้ไหม เรือก็พลิกไปพลิกมา ใส่ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เวลา 6 นาฬิกาประมาณ 6 โมงเช้า 30 นาทีนะคะท่านผู้ชมเรือขบวนนี้ออกมาจากป่าโมกอ่างทองนี้ก็ เช้าตรู่นะคะ ไม่ตีสี่ก็ตีห้า โอ้มีน้องหมานั่งอยู่บนหลังคาเรือด้วย นั่งชมวิวชิลๆนะคะท่านผู้ชมน้องหมา นี่ค่ะ FC ท่านหนึ่งถามมาว่าทำไมชาวเรือเอาน้องหมาขึ้นเรือด้วย อยู่เรือเป็นแบบบ้านเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นแบบบ้านนะแล้วก็อยู่ประจำนะคะ บางท่านก็จะมีบ้านอยู่บนบก มีญาติพี่น้องอยู่บนบกแต่ว่าส่วนใหญ่ใช้อาชีพอยู่กับเรือนะคะ อยู่กับเรือ365 วันนี้อยู่สัก360 วัน เป็นส่วนใหญ่นะคะเขาก็เลยแบบเหมือนเหงานะว่ามีน้องหมาสองตัวท่านผู้ชมน้องหมาสองตัว เหงาเนาะ ก็เห็นใจเขานะคะเขาก็ มีเพื่อนแก้เหงาเลี้ยงน้องหมาน้องแมว นะคะบางลำก็มีน้องแมวนะคะท่านผู้ชม เดินตามเรือสักครู่ บางลำเรือโป๊ะบางลำออกทะเลนะคะ แต่เป็นขนดินขนทรายไม่ออกทะเลนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะขนาดใหญ่ที่ว่าบรรทุกสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคบรรทุกแร่บรรทุกกากปาล์มกากน้ำมันอะไรพวกนี้นะคะ จะออกทะเลเนาะอยู่ทะเลเป็นเดือนสองเดือนนะคะกว่าจะได้กลับเข้าฝั่งก็มีเพื่อนน้องหมาเป็นเพื่อนคู่ใจน้องแมวนะคะ เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ บรรยากาศสวยๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะท่านผู้ชมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้จุดวัดกษัตราธิราชนะคะ วัดอารามหลวง ช่วงน้ำท่วมน้ำท่วมมิดเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้ำถือว่าปกติน้ำไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ เดือนสิงหาแล้วน้ำยังปกติอยู่เลย ฝนก็ตกไม่มากนะคะปีนี้แล้งมากๆเลยค่ะ เขื่อนก็ต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ปีหน้าสำหรับช่วงหน้าแล้งนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้นะคะ เรือวิ่งไปถึงสะพานวัดกษัตราแล้วกำลังลอดใต้สะพานอยู่นะคะ ขอบคุณอย่างสูงนะคะท่านผู้ชมชมวิวทิวทัศน์ของอยุธยา จึงจะเปลี่ยนถ่ายไปละหลายมุมให้ท่านผู้ชมชมนะคะจะได้ไม่เบื่อกัน แต่ก็ยังอยู่ใน เรือขบวนเรือขนดินขนทรายเรือ ขนบรรทุกสินค้าเส้นแม่น้ำป่าสักและเส้นแม่น้ำเจ้าพระยานะเช่นเดิมนะคะ น้ำขึ้นมากกว่านี้นุ่มจะไปไลฟ์สดที่วัดประจันเชิง ท่านผู้ชมรอชมนะคะแต่ขอให้น้ำขึ้นมากกว่านี้ก่อนตอนนี้ ก็คงไม่ขึ้นเยอะเหมือนปีที่แล้วเนาะ รอชมนะคะรอชมเดี๋ยวตุ้มขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมกราบขอบคุณงามๆค่ะ ตุ้มเอาภาพสวยๆปี65มาฝากปี65เดือนสิงหานี่นะคะ ดู65ระหว่างสิงหาปี66กับ65นะคะท่านผู้ชมแตกต่างกันเยอะมากเลยพอดีเก็บภาพนี้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วตุ้มเริ่มถ่ายเรือ ครั้งแรกเดือนสิงหาปี65นะคะโอ้โหดูภาพบรรยากาศติดกันลิบลับเลย น้ำปี65กับ66นะคะ เดือนเดียวกัน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะคะ นี่ค่ะสิงหาทั้งนั้นนะคะภาพที่เอามาให้ท่านผู้ชมชม หัวคลิปก็เป็นปี66เดือนเดียวกัน ทำไมมันช่างแตกต่างอะไรกันขนาดนี้ ปีนี้น้ำน้อยนะคะท่านผู้ชม น้ำน้อยมากๆเลยชมภาพเก่าไปก่อนนะคะสวยๆปี66ยังไม่ทราบว่าจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ไหมถ้ามีโอกาส ภาพสวยๆแบบนี้ตุ้มจะนำมาฝากอีกนะคะ นี่ตุ้มถ่ายไว้เองนะคะทั้งหมดเลย